ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจเอาเซนที่ตีมก่อนนะโด นู่นวิ่งแล้วอินซีนู่นขึ้นไปแล้วไปนู่นไปหน้าเลยไปข้างหน้าเลย ไม่ต้องปั่นไม่ต้องกอไม่ต้องกอไม่ต้องกอเดี๋ยวมันจะไปสีเขาขาดครับมันต้องไปกอปล่อยมัน เก็บเก็บเก็บสายเบ็ดเล็กเก็บเลย นาโดไม่ต้องไปสนใจนาโดประคองสายนาโดอ่ะ ไม่ต้องไปปั่นครับไม่ต้องไปปั่นนะเดี๋ยวมันจะสีขาด นาโดเถอะไปนะหลบหลบเขานะหลบเขาก่อน หลบเขาก่อนให้คนเขาเล่นเบ็ดก่อนโอ้ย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  เออ ตามมาครับเอาเอาคันมาตามมา ตามมาตามมา มันเป็นในตัววีอยู่อ่ะ มันเป็นเบ็ดตัววีอยู่แต่มันมันเกี่ยวทุ่นไม่ได้เกี่ยวสายเอ็นประคองให้ดีนะนะโด นาวขึ้นมา ตามดิ่งแล้วระวังดีๆ ขึ้น เอาไปก่อนเอาไปก่อนเออ มานี่ตามมาเอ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 านู่นมาก่อน มาดูเอามานี่ ปลามันออกออกหัวเรือดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา นะเอาเอาเอานี่มานี่มานี่มานี่เอา นะ นี่ตามมาครับจะเอาทุ่นมานี่ นู่นน่ะปลามันแถไปนู่นแล้วดูปลาด้วยดูปลาด้วยนู่นปลาอยู่นู่นเอาตะขอให้ผมนะ ตะขอตะขอตะขอ
นี้นะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มานี่มานี่ดูเลี้ยงปลานี่เลี้ยงปลานี่ช่างมันเถอะไอ้น่ะนู่นน่ะ เด็กแว้นด้วยเนี่ย แว้นแว้น เออให้เขาตามมา ระวังระวัง มาแล้วครับครับอินซี มาแถมาแถมาแถมา
เออในที่สุดเราก็ทำ
เย้
แว้นแว้น
แหวนน้อย
ติดสามทางนี่สามทาง
โดโดปลดเอ็นก่อนนั่นเชือก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
กดขวดให้เขาก่อน
มันมันเข้าไม้ไปแล้วนะไม้หมด
ไม่ต้อง ครับ อ่า ไอโดครับ ได้ไหม อืม
ตีกลับไปทางนู้น
ตีกลับ
ตีกลับ
จับหน่อยจับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ แว้นแว้น นะไปไปปลดสายขวดเลย ช่วยกันลุมครับไม่เป็นไรหรอกอืมช่วยช่วยกันมันก็แบบนี้พันไม่กลัวขอให้มันกิน
มาทางนั้นแหละ
ช่วยกันเอา ตาดี
เอ๊ะ
บอกเลยยกหางยกหางบอกโอหน่อยบอกโอหน่อย
ยกหางโอ้โอ้เห็นไหมโอ้ โอ้โอ้นี่นี่โอ้ โอ้เห็นไหมเนี่ย
บอกแล้วใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เมื่อคืน
เนี่ยเนี่ยบอกแล้วอย่างนี้แล้วเมื่อคืนจะยกหางอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ย
โอ้น้ำ
มันไล่กินลูกปลาไง เล่น
ถึงจะตัวเล็กแต่ก็อินซีนะ
มีจะพูด
กินเด็กอะ ฮะกินเด็ก
กินเด็ก
อ๋อก็ปลานี่แหละที่มันกินเราไม่ค่อยติดอะที่มันแว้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 นอ่ะ
ยกทางนี้หน่อย
อ่า
ทีมงานพอได้ปลดกระทรวงพักเรียน
ทีมงานพอได้ผล
พอได้ปน นี่ครับตัวแรก
ล่ามาเป็นปี
เออตัวแรกตัวแรก ตัวสอง
โอเคครับ
ล่ามาเจ็ดย่านน้ำครับ ถึงนี่แหละ
หน้าตาไป
เล็กแกงมันเนาะเนื้อรสชาติเนื้ออันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกันเลย
เออ
มันมีไส้มีพุงเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปแล่เหมือนเดิมเนาะ
เขาไม่เรียกปลาอย่างอื่นนะ เรียกอินทรีอยู่นะ
โอ้ สนุกสนานกันไปครับติดตามกันต่อครับ
เอาอีพี